โอ้ยลูกนี่ใครเนี่ย
เออ ใคร
อื
นี่นี่นี่ดู
ม อุ้ยเอ๊ะเจ๊
ดู อ๋ออ๋ออ๋อ หมดกันแต่น้อ
ไม่สนใจ
ขึ้นไปเลยเนาะ
เรา
ทำเมนูละ แต่น้อยๆก็ยังได้เป็นกับข้าวนะครับ
เขาไม่สน
คอยติดตามทั้งช่องชีวิตคนออก เอฟ ซี นะครับ
เรา
โอ้ เราเลยไม่คิดจะทิ้ง
ไปสุดยอดจะไหน
โอ้สุดยอดยอดได้แล้วโอ้ได้กินแต่
มาทุ
หลงรักสา
ต้มป่าเนี่ย
วสักคน
สักคน
อืม
หลงรักสาวสักคน
หลงรักสา วสักคน เขาไม่สนใจ
ไม่สนใจ
นิด
เราเขาไม่สนใจ
ใจ นิด
เรา
นิดเลยจึงต้องเศร้า
อืม
พอนิดเป็นผีลงสีลงสี ลงสี อ้าววันนี้ลงสี
อืม
เออลายปุ่นติดอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวไปเอาลายปุ่นอยู่
เรื่องอะไรวะเนี่ย
ครับ
มาทำเมนูนะครับ
โอ้ดูพอกะดูกะต้มส้มได้กินละเอานิดมาต้องกินต้มส้มอย่างเดียว
มัน อืม ได้น้อยไปหน่อยแต่ก็ได้เมนูนะ
เดี๋ยวไป
เออจัดไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาลายปุ่นกัน
โอเค
เอาปลาโคตรอย่างเดียวเออไปพูดกัน
อืม อืม
เอาปลา
เอาปลาไปจักสามตัวก่อนไปไปนั่ง
ได้แล้วได้เลยเว้ยแล้ว
ผมเปิดขวาติดแล้วเนี่ย โอ้ใส่เป็นสะพาน อยู่ขวา
เออพอละ
เนี่ย
มันกินจะได้อะวันนี้พอละ
โอ้ไอช่อนไอช่อนไอช่อน
อ๋อ ไอเวท
โอ้โอ้โอ้ ลากคอมันมา โอ้ตัวงามงามอยู่ ครับ
นี่ครับจะ ปอเนี่ยไอ
อืม เมนูเนาะ
เมนูคือไอ้บาวเขากิน
ครับ ครับ
แก้มเหล้า
อืม ธรรมดาอืม
แก้มเหล้า
ให้เราหน่อย
น้อย กับข้าว
เออ เออ
คีบยังกันนะ
โอเคครับ อืมสุดยอด
คีบยังกันนะหลายหลังนะครับ
อืม อุ้ย
เอาละครับ
เหี่ยว เหี่ยวใส่ใส่ที่มันมื่น สมัยเรียกกันใส่เกียร์ อกหนาเกียร์บูดหนา มันตัว มันหลังไม่ฮัก
เออแล้วเราจะลูกป่ามันทำไมวะเนี่ย
ดอกเจ้าเนี่ยเอาตัวน้อยไปเนี่ยกินอ่ะ โอ้ยเอวไม่ฮัก เออไส้อบนะครับอบ มันทำห้องอบ สุดยอดกัน
อืม
ได้ละได้ละได้ละเมนู
เอาโทษมัน วันนี้จะอบหมดเลยสู่ไอ้บ่าว
เยอะ อืม อืม อืมได้อยู่ครับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวตัวเนี้ยไปให้ไอ้เวทตบหัวมัน แต่ห้ามต้องปลด
อืม สุขสนานไปนะครับบรรยากาศใกล้เข้าหน้าหนาวแล้ว <laughs> นี่กีตาร์กันไปนะครับเบาๆอืม หมดแล้วเนาะ โอ้ยตัวสองตัว ครับ เป็นครับขลุ่นก็ไปยาวๆนะครับเด้อนะครับ ได้ของไม่ได้ของก็ว่าจะไปหมายดินเด็ดๆก็ซ้ำเปิด เทปูน <laughs> ข้างแม่น้ำเนี่ยก็ปักบ่ได้นะครับต้องปิกมาหมายเก่า ครับ ฝูงเขาเล่นกีตาร์เวทเขาก็เล่นกีตาร์กัน ครับ ม่วนๆนะครับเออไม่ได้ เสียงดังอย่างมากมายนะครับเนาะไกลบ้านอยู่นะครับ อืม
ได้เวลาได้เวลาเล่นโทรศัพท์ละ
อืม หมูเดียวหมูเดียวเซียวก็เบาๆนะเด้อที่ทำเมนูไหนก้อยทำเมนูไหนโอเค <laughs> ให้ตาม เดี๋ยวเชียร์นะเด้อมาช่วยเป็นลูกมือด้วยเนอะ
จัดไป
โอเค อืม
เฮ้ยวันนี้ปอกขัวมาเองนี่ปอกขัว
เอาโอเคโอเค
ปาดโต้หรือกูก้อนเงิน
ได้ได้ได้
วันนี้ลาบมีมาแล้ว
อืม
เก็บอันเบ็ดกัน
เดี๋ยว ทีมงานนักเวทจะปิดก่อนเนาะ
เดี๋ยว
เนาะ
ก่อน
ไอ้เนาะ
ครับครับ
โอเค แต่คลิปเต็มๆ
ว่าว่าไง
ตอนทางก็เข้าก็อยู่ด้วยกันอยู่นะครับ
โทรศัพท์นะเอาไป
แต่ตอนนี้ประมาณ
นี่เอานี่แอปให้นะ
นี่รอบรอบสุดท้ายนี่ไปอยู่ไปอยู่เนาะ
โอเค
ไปใจเบ็ดเนาะ
โอ้นี่เตียงป่าอยู่เตียงปัจจัยเบ็ดอยู่
โอ้เวลามันเลิกคิดเดิม
โอเคจงนี้นะเพื่อนเนอะ เดี๋ยวจะได้แวะไป
เฮ้ยก่อน
ครับผม
เดี๋ยวเจอกัน
โอเคเพื่อน สุดยอด
เจอกันที่ไหนวะ
เสียชัด
หลุดครับ
ขอบหน้ารถเหรอ
เดี๋ยวเวลาผมสตาร์ทรถห้ามไปกรอบนะรถผมนะ
อยู่ในใจ
เออ
<laughs> อยู่ในใจ
ไป
ยุคเก้าศูนย์นี่เขาสุดยอด
ล็อก
เอาธรรมดา
มันจะดูใส่ฝากระโปรงรถกัน
เห็นละ
เนี่ยครับ
งามนิสัย
คนเฮาเนี่ย มันมีกระใจนะฮื้อกัน
นี่ตี
รอรอทุกคน
อย่างอื่นมันต้องอู้ อืม
ดังอ้ออ้อ
โอเคโอเคเวทเขาพี่ก่อนเนอะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวตัวหาครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผมเออแต่คลิปทำเขาเข้านะครับโอ๊ป่า <laughs> ป้ากันอยู่เนอะอืมเต็มคลิป
ครับผม
แล้วกันนะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวอันไปเริ่มดอม
อืม อ้าวคือเหลือเขาง่อมสองคนเนี่ยก่อนเนาะ
ครับ
<laughs> เป็นยังเนาะ
เดี๋ยวไปใจมลอม
เออเดี๋ยวเก็บของ
ครับ
อืมภารกิจก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ อันนี้ก็มี
เสียง
อืม
อุ๊กยิ่งอุ๊กยิ่งออกได้ก็ออกได้เนาะ
<laughs> เออแต่นี่มาถ่าย
จะออกได้อยู่อันนี้เออเออ
<laughs> โอเคเนาะ
เออ อันมันต้องไปทายมันนะห้ามนะห้ามนะห้ามทาย
เอาไหน
โคตรแน่
เอา <laughs> โอเค
ห้ามไงด้วยนะ
เออ เนาะ
เออมันขึ้นฝันดีเหรอ ท่านไหนนี่ไอ้อย่างเหรอ
ว่า นี่ อ๋อนี่
สองแปด
นี่นะ
เออนั่นน่ะ
โอ้หมาน
เออห้ามทายนะ
โอ้หมานไม่แบบ โอ้มันเปิดเฟซเนาะ ครับโอเคเพื่อน โจดีเนอะ ยินดี อืม หนุนเดียวเซียวก็ หนึ่งเจ็ดทั้งนั้น
หนึ่งเจ็ด
ไม่เอาหากัน โอเคอืม อ่าเดี๋ยวเราไป
แต่ทุกคนรอๆทั้งนั้นเลย เหมือนนึกว่าฝันว่าโอ้โห
<laughs> เว้นไอ้ อืมเว้นไอ้
หนึ่งเจ็ด สุดยอดรอ
เออ เออตอนนี้ก็สี่เข้าสี่สิบเจ็ดเนาะ
อืม
เอา เห็นสามปีห้าสิบกึดยากเข้า
สายเป๊ะนะเนี่ย
ใส่เฟซเออโอเคไอ้คนเดียวเนอะ
แม่น
เว้นก่อน <laughs> โอเคครับ
นั่นมาเอา
เออ โอเคเดินทางปลอดภัย
ให้เลยโทรมาซะนะ
อืม โอ้อุ้ยมหาสกรรมเนี่ยอืมเนาะ
แม่นแม่นแม่น ไปเตะบอลไห่ออน
อืมแม่นอยู่
ไห่มดแห้ง
อืมเออคนเหลือไส้ตำแหน่งอุ้ย เอาเห็ดกับปิ้งแล้วนะครับเดี๋ยวสกกรรมของเขาก็จะเก็บของปิ๊กเหมือนกันนะครับ อืม
รอบสุดท้าย
ไปเราเท่าไหร่เนาะ
ตอนนี้ก็อันตีหนึ่งละ
ครับไป
เอาพอจะได้สักกี่ตัว
นี่หนึ่งสี่สิบห้า โอ้ก้อนนี่มาเก็บคนเดียวเลย
ครับผม
โอ้พอดีมี ภารกิจ
เอาเขากระซังเนาะ
<laughs> เอา
นอน
เอากระสัง ยานอุบอุบโอ้มองบนโต๊ะนะครับ กล้องเลยมัว
เสียดายบุรีนะ ไป
ก่อนเติมเยอะกันเนาะ
ครับผม
เออโอเคโอ้ยก่อนมา
ฮะ หมอกลงละ
เออแต่แมนครับ
ฮะ
หมอก หรือเหมยนะครับนี่ มาห้องเหมยเนาะเออนะครับ
เหมือนจะหมอก
โอ้เหมยเหมยเหมย ห้องเหมย
เหมยจ้า
อืม แต่ไม่จ้างถ้าจ้างเลยเหมยจ้างเลยตกปุ๊บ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 
ขับไม้ไม้มาจากไหน
อืมเจ้าเกาเกี้ยวเกี้ยวออกแล้วยังปิกมาอยู่
เจริญพรนะโยม ตายเลย
ใส่เยอะกันนะอืม
มาได้ได้ดิ เบ็ดดิ
ฮะ
นี่มันเสียกันหลุดน้อย
อ๋ออันยังไปไหนหมดป่านยังไงเนาะ
เออ อุ้ยตายละตายละ มันถูกเลยปล่อย พอได้ต้ม สวยต้มมาเหมาะทำตัว
เออ เอา
รุ่นนี้กำลังตบตบหูนี่เหมาะฮะ
เออ
จวดเลยนะ
เวียดมากกิมบก ทุก
เออลืมไหม
กิม
นี่ ลืมเฮ้ยไปแล้วตบหู ปรากฏครับไหม
จัดจัดการกิมใส่ตู้เย็นไว้
ครับ
เนาะแกงใส่นอส้มนอส้มก็ว่ากันไป
ผูกแกงน้ำส้มดีกะ
โอ้เออ
หม้อหนึ่ง
ใส่ตูนสมอ
ตุน
เอออืม
หม้ออยู่
อืม
อะไรกับหม้อวะนะ
<laughs> เอาเถอะ
แล้วเบิ้งเสร็จแล้ว
นี่ฟิตแขนตั้งแต่แรกแล้ว
วันนี้ เหมยลงนะ
อืม นี่นะครับแต่เข้ามานี่คือหมอกหรือเหมยมันปัดมา
มอกอะมอกก็เหมย
มันเฮาห้องเหมยเนาะ
น้องน้องเหมย <laughs> มันถูกหูแดงแน่ <laughs> เข้าน้องเหมยแน่น้อง
อืม
นี่หูหูแดงอะ
อืม
เหมยลงแต่แต่เนี่ยขอเราเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย
อืม อืม
คืออย่างนั้น ไอ้นะ
เกาหลี
ไอ้
หิมะ
เออ ไอ้อิสราเอลเนี่ย
<laughs>
ไอ้นะ เอาไปไก่แล้วกัน
เออมันหนาวอยู่อืมโอเค แค่ข่าวนะอิสราเอลทะเลทรายเนาะ
ทะเลทรายอะไรอย่างหู
เออ มันต้องเกาหลีใกล้ญี่ปุ่นกันกันเนาะเมืองหนาวอืม
แล้วบ้านเขาก็หนาวเหมือนกัน
อืม โอ้เสียดายเสียดายผมเจ้าผมได้มาเก็บบรรยากาศไอ้ก่อน ติดภารกิจไอ้ก่อนมาเก็บคนเดียวเนอะ
เนี่ยแล้วเนี่ย
อืม
ประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะ สิบเอ็ดโมง
เออ ที่แสงที่ว่ามันนี่คือหมอกนะครับ หรือเมยบ้านเฮาเนี่ย
มันจะวิบวับวิบวับนะ
ไม่ใช่ ยังยังใจเย็น
วิบวับนี่อย่าเปิดอันนั่นเนี่ยเดือนเหนือ
เล่มเลย ธันวาเลยอู้ถึงปู้เปิดตึ้มได้
ปีใหม่นะ
ครับ เล่มเลย
ไปไม่นะ
ถ้าเปิดจะได้กระจ่างเขาอีกเขาตึ้มมา โกยังเก่า
แล้วใครจะมาแล้วครับ
อืม นี่
ไปอยู่ทำไมอยู่บนนั้น
ว้าเจ้า โอ้ไอช่อนช่อน
เอาเลยไปอยู่ทำไมบนนั้น
อะไร มาละก่อนเฮ้ย มาต้องมาอยู่ บนบนโคน
นั่นมันลงไงกัน สิบห้าแล้ว
ก้อยก้อยก้อย
ก่อยจะได้มันหวั่นกันรู้ไหน
นะ
เอาเล
เกี่ยวผมโมได้เอามา
ย
นั่นก็
เอาปล่อย
ป่วย
ลองมาลองมา
โอ้หวานหวาน
เฮ้ยมือตรงวะ
โอ้
โอ้นี่อันนี้หายห่วงหายห่วง
เสีย
เฮ้ย ดินวิ่งไปแล้ว
เอาเอา
เอาตาย
ดึงมันเลย
มันจะได้ทรมานนะครับ
เออก็
มันจำเป็น
เอาขาเอาขาจุ่มนี่กะ
เอา
ไหนได้แล้วกะ
เพราะบาดถ่ายแบบความฉลาดของเขา
โอ้โอ้ ตาสายตาสาย ดึงก็
ไม่ได้ตัดสายครับ มันกินน้อยเดียว ดีเลย้
โอ
เก็บรุด มันติดเครือไม้อะ
เออ โอ้
เก็บไปกัน
ลากโคมันมา
ไอ้ ต่อไปนี้ เออเอ้ยเหีย ไอ้ยาเพลงอ่ะไอ้จะอู้อยู่นะ
อืม
ใส่
ได้ไม่แกะทำไมอ่ะ
ลายต่อไป
ไม่โอ้ยครับ เริ่มจะหนาวแล้วครับเนอะ เหมยตุกละนะครับอืมเหมยลงมาละ อืม เห็นไหมนุกนุกวะ โอ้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 
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ โอ้ยลูกนี่ใครเนี่ย
เออ ใคร
อื
นี่นี่นี่ดู
ม อุ้ยเอ้ยจะจะจะ
ดู โอ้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  โอ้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 
เอ้ย อึบ โอ้ยหนึ่งสองสาม
อืมเริ่ม
อือหือ
ปลาทั้งหมดสองโคตรเฮ้ย
โอ้
ได้ได้ได้
ดึกมามันก็ตัวใหญ่ขึ้น
อืม
แต่เราติดคนดังพอดี
ติดหูดัง หูดังหรือจมูกนะครับ คนไทยฟังผมเข้าใจ ติดหูดัง
แหม
หมายความว่าติดจมูกอืม
เอาผมทำไมวะทำไม
อืมอืมหลับหลับหลับกายแล้วไอ้
หลับหลับหลับ
ไม่เป็นไรหลับหลับหลับ
หลับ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 
ใกล้ใกล้ใกล้แล้วใกล้ละใกล้ละอืม
อืม
ใกล้ละ เมนูอื่น
อันนี้อันนี้เขา ไอ้หูดังพอดี
อืม หูดัง คนไทยผมจะฟังผมเข้าใจ
อ๋อ
จมูกนะครับหูดัง
<laughs> ครับ มันจะออกยากมาก
เออ
ออกยาก
อืม เออปลดปลดอาวุธเอากิมกิมกิม เออโอ้ คืนนี้เขา คงจะอยู่ถึงแจ้ง
ครับ
อืมแต่ก็คลิปแต่ว่าเคยพอได้กินนะครับเนอะพอได้กิน
นี่ก็ขอเราสุดท้ายนะ
เออเออใช่
ครับ
เดี๋ยวพักผ่อนละเนาะ
ครับ ยอด
เพราะว่าภารกิจตอนเจ้ามีแหมอยู่ปะเลอปะเตอ
นี่นี่ ครับโอ้โหเนี้ยทำงานอยู่
อืม โอ้ โอเค ใส่
ใส่ไป
ได้ไหม อืม ลากคอมันมา <laughs> ลุกสนาน
ไอ้เอิญ
โอ้โอ้เอออะไรยังไง
ไอ้ยัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวก่อน ขอโทษ
นะสวยงามอ่ะเอาจริง มันพิษ
ลากคืนไป
มันพิษโคตรไอ้อยู่บ้านนะ ในบ้าน
อืมเก็บเธอไปนะ
ป้าดที่เถอะ นี่อย่างนี้ ขึ้นหนบไปโดะมันให้ โอ้ย โอ้ย
อืม ลากโคนมา อุ้ย โอ้ยตีเตียวหยัก โอ้ ได้อยู่เนาะ
โอเค
ครับ
ตัวนี้จะติด ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้ว
อืมอ่อนหมด
ครับ
อืม
ประประสบการณ์ปลาลิมตึงว่านี่นะ
อืม
มันเก่งมาก
อืม
มันจะเหมือนกับปรากฏละ
อืมยังเหมือนปรากฏ
มัน
หวัน
ลิ้ว
อ๋อเร็ว
หวันลิ้ว
เอาภาษาไทยก็คือมันพันนะครับมัน <laughs> กินกินไปแล้วมัน
อืม
อ๋อสายมัน มันเร็วนะครับคือมันพันกัน
มันลิ้ว
เออเอา โอ้อยากเหงา
ภาษาเหนือว่าลิ้วเนาะ
อืมเร็ว
ลิ้วหรือมันพัน
ปัน
ปัน
อืม
เฮ้ยปันกันเหนือ
<laughs> ไป เออเอาหนึ่งเหนือเนาะ <laughs> ครับ
ปันกับลิ้ว
อืม แม่น
อะไรไม่ถูกต้อง
เอ๊ะอันเดียวกัน
อี
อืม เพราะแห่งหน่อยจะฟังยากจะได้ยินยากแล้วเนอะภาษากำเมืองว่าเฮานี่นะ
อ่า
นี่ได้เป็นอู้กำไทยกำอย่างกันหมดละ
เอา
<laughs> ครับภาษา เมืองเฮาเฮานี่นะครับเขาก็อนุรักษ์ไว้
ลิ้ว
ลูกหลานนี่มันต้องสอนเขา
ลิ้วปัน
อู้ไทยนะเกิดมานะ เขาไปเจอเจ้าหมูเขาอยู่ในโรงเรียนเขาอู้ไทยหมดอะ <laughs> แต่เขาพยายามเอากำเหนือยัดใส่เขาไว้นะครับอืม
แม่น
แล้วเขาจะลืม เจือกบ้านเขา <laughs> อู้กำเหนือจะได้กำเมืองจะได้นะครับ แต่สำเนียงแต่ละจังหวัดนะครับเนาะมันก็ต่างกัน เชียงไฮ้นี่ยังซื้อเพี้ยนี่ได้น้อยนะครับเพี้ย
เพี้ย
<laughs> มันจังไม่ละพูนได้นักน้อยเพี้ย
เพี้ย
<laughs> ก็ว่าเนาะ เอา ว่ากันไป
น่าจะมันเหลือ
โอ้
เอ้ยเอ้ยยังอยู่
โอ้อุ้ย โอ้
โอ้โหปรากฏน้อย
โอ้ กดว่า
อู้มันมันน้อย
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย อุ้ย
จวบ
อุ้ยเออ
เฮ้ย
คนนี้คนนี้คนนี้ปุ่น
อืม
อืม
ปอบเบ็ดอะ
หยุด กิมกิมเน็บไว้เน็บไว้ เน็บ ปุด ปุดอาวุธ
ตัวนี้เขาต้องอันเปิดกัน
อืม ครับ
หนึ่ง
โอ้
ท้ายเวทอยู่นะปะเท่าใหญ่แกล้งให้มันตบหูปรากฏเลย
ครับ อ่า อันนี้เขาคงไปอยู่ถึงแจ้งนะผมไอ้ก่อนมาเก็บเนาะ
ครับผม
พอดีติดภารกิจนะครับคืนนี้ก็เอาหมกหมกสมควร
ครับ
แต่ว่าก็ยังได้นะครับเนอะ
ครับ
ครับ
ปรากฏนี่ถ้ามันตีเต็มมันต้องกลัวมันรุด
ไอ้ ดูโอ้ตีตีก้นตุ้ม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 
อือหือเขาปาดออกนะ เอาใส่ถุงมัน
อืม ยำ
ตื้อ
มือ
พอได้ น่าจะได้ต้มอ่ะนุ่นนี่ ได้ต้มอ่ะลาบผมได้ละ
เออ โอ้
ว้าดมาเด้อมาละ
ตัวหน้าตัวตานี่ตุ้มทำตุ้มทำโอ้มันหยามกันแท้
มาละ เปิดงาน
มาแม่มาแม่ มาเพ่
เดี๋ยว
เออก่อน
เดี๋ยว
ลูกปลาเซบ
เดี๋ยวเอาลาย อันโอ้โหฮือเนี่ยไปลายมันงนะ
นี่มันอุเตเต้นะ มาเด้อเขาอ่ะคุยหน้าบ้าน <laughs> เอาอยู่นี่มันอยู่หันกอกตุบตับตับ
เอา สิบห้าละเคย
นะครับ อืม กำอู้คนเมืองเขาน่ะเออ เห็นไหมเสด็จ
เออตัวใหญ่หายเสย เออนี่
โอ้ตาดีแท้ พา
อันนี้ไงสุดละเนี่ยตัวเนี้ย
ตัว อืม ครับ
ป้ากำลังป้า
คงอยู่มาถึงแจ้ง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวต้องไปพักผ่อนเพราะว่ามันผูกโอ้ยมีภารกิจที่เยี่ยมมึงไหม ไก่นะครับอืม
อืมขนาดนี้แล้วถูกยังอื้ออยู่
อืมก่อนหนังก็ไทยมีอยู่
โอ้ด้านหลังซ้ายเลยน่ะ
เออมีอยู่อยู่โอเคเนาะ
นี่เหรอ
ไปครับไปปิดคลิปกันที่ ที่ห้องพักกันนะครับ เหมือนกระตกขนาด